หน้าสั้นเท่ากับสวยค่ะ ตอนเนี้ยเทรนด์ที่เกาหลีนะคะ หน้าเรียวยาวอ่ะคือเชยแล้วนะ เทรนด์ใหม่ตอนนี้ก็คือหน้าที่สั้นละมุนนะคะ แบบ short face ค่ะ ที่สาวเกาหลีกำลังแห่ทำกัน เมื่อก่อนอ่ะ V-line อ่ะคือความสวยแบบที่สุดของเกาหลี คางต้องเรียวกรามต้องแคบนะคะ สัดส่วนเนี่ยต้องได้ 1 ต่อ 1 ต่อ 1 แบบพอดีพอดี แต่ตอนเนี้ยไม่ใช่แล้ว สัดส่วนความสวยแบบใหม่นะคะ คือต้องมี 1 ต่อ 1 แล้วก็นี่ค่ะ ช่วงคางเท่ากับ 0.8 ถ้าถามว่าทำไมนะคะ ก็ต้องบอกว่าหน้าที่ดูสั้นเนี่ยทำให้ดูเด็กกว่าค่ะจะดูสมดุลแล้วก็ขึ้นกล้องนะคะแล้วก็เข้ากับเทรนด์เมคอัพของเกาหลีในตอนนี้ short face คือการลดความยาวนะคะของแนวดิ่งของใบหน้าทำให้หน้าโดยรวมดูสั้นแล้วก็สมดุลอ่อนเยาว์ขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดนะกระดูกบริเวณคางหรือว่าขากรรไกรนะคะ แล้วก็มีการยกเนื้อขึ้นไม่ว่าจะเป็นริมฝีปากด้านบนนะหรือว่าการเติม volume ฟิลเลอร์หรือไขมันบริเวณกลางใบหน้านั่นเอง ซึ่งบอกเลยว่าเทรนด์เนี้ยมันอาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะใครที่มีสัดส่วนใบหน้าสมดุลอยู่แล้ว แล้วไปทำเนี่ยมันอาจจะทำให้สัดส่วนดูเพี้ยนไป แล้วก็กลายเป็นดูไม่ธรรมชาตินั่นเองค่ะ สรุปไม่ว่าหน้าจะสั้นจะยาวนะคะ มันก็ไม่ได้สำคัญมากขึ้นกับว่าใบหน้าเนี่ยมัน balance กับตัวเราหรือเปล่านั่นเองค่ะ